ครับผมสวัสดีครับผมเนาะก็ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ก็พอดี <laughs> นั่งคุยเล่นกับ น้อง พระนุนะครับผมนะหรือเจ้าอาวาสนุ โอ้ไม่ใช่รักษาการเจ้าอาวาสนุ <laughs> คุยเล่นกันนะครับผมบ่ได้คุยกันนานเลยคุยกันโดนไปหน่อยนึงนะครับผมผมมาตั้งแต่ ตั้งแต่ เที่ยงผมมาแต่เที่ยงพอดีพาเพิ่นไปลงอุโบสถนะครับผม พานุเพิ่นไปลงอุโบสถเพิ่นมึงกลับมาบ่ายสองนะครับก็ได้นั่งคุยกัน จนฮอดค่ำนะครับผม ฮอดค่ำบัดนี้ก็เลยกำลังสิเมื่อได้บัดนี้ กำลังสิเมื่อ กลับบ้านใช่ไหม อ่า ก็เลยเออ เดี๋ยวสิแวะไหว้ องค์ปู่ก่อนเด้อบัดที่นี้เด้อ แวะไหว้องค์ปู่ต้องแวะไหว้องค์ปู่ เอา ไปใส่ <laughs> มันสิไปใส่ มันสิไปใส่เนี่ย มันสิไปใส่ <laughs>
เอาด้วยล่ะ
อ่ะสิพากันไปใส่
นั่งที่ไปหา
โอ้สวัสดีครับไอ้ ทักบอกว่าไปเบิ่งพระตีกองแรก
เอากะกำลังสิไปนี่เด้
พระตีกำลังสิเลี้ยวมึงก็เลยมานี่ อืมมึงหัวจะตื่นดิบักนี่บ่ไปเฝ้าวัดเฝ้าว่าไอ้เพิ่น
เราโลกนี่ครับ
เจ้าอาวาสเพิ่นบอกว่าให้มันมาเฝ้าวัดให้มันบ่มาว่าซั่นว่า
ผู้มากเลยไปอยู่คืนนี่
เพิ่นไปลงอุโบสถมื้อนี้อ้ายไปเฝ้าให้ตะเพ่นบุญน่ะ
เอาบอกเขาไปลงโบสถ์บอก
เพิ่นไปลงอุโบสถไปทาเพิ่นเพิ่นหัวตะมาวัง บ่าย บ่ายสอง ก็เลยไปได้คุยกันโดน อืม
มาถ่าจนว่าสิเอาไปส่ง
โอ้ยเนาะทักบอกก็ยิงเนาะอันคุณคุณนายอัน
โอ้ยเอฟ ซี มา
คุณนายสุวิมลวะ ละเงือดหลายคุณนายสุวิมลนี่
เอฟ ซี มากำลังว่า
แต่ยาชิ
นั่นแน่
สบายดีปะ
สบายดีอยู่ลูกเอ้ย
สบายดีบ่สบายดีอยู่ปะ
คือไปไปมาจากลาวนี่คือเปลี่ยนไปเนาะ
คนมันรอดิ
เฮ้
เอ้ยคือมันรอก็เก่า
ย
คนมันรอดิ
เว้ย
ไปแล้วกูปะครับ
มันบ่มีสีสันเสียเว้ย
ไปหาสาวล่าแล้วกูปะ
เอามาฝากนะจากโต
อ่า
ฮะ
โอ้ยคน
คนคน
เขาว่าว่าโต
โอ้มากันนี่
เอ้าก็จะอื่นเป็นโตมันวะ
ก็
ไปจังไดไปเที่ยวไปอยู่ลาว
ไปอยู่แล้ว ก็ ใครอยู่ดิ เออใครอยู่ ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่
ไปอยู่ไปบ่
เป็นยังไงยังไงเจ้าเป็นยังไงว่าได้ตึกให้ว่าได้ตึกให้ตึกจม
แต่แล้วนั่งเฝ้าอยู่นี่ก็ได้มั้ง
ฮะ
แล้วนั่งถ่ายนี่แหละ
นั่งถ่ายยัง
ไปซื้อของกันแป๊บนึง
ไปซื้อของยัง
ไปซีทำปิด
ซื้อยังโอ้ยหัวจะสี่โมงสิทำปีห้าโมง เดี๋ยวไอ้กันติกลับแล้ว
อืม
ซื้อของ
เอ้า
อยู่สกอน
ซื้อของบ้านยูโร
อยู่สกอน
โอ้ซื้อของเข้ามาอยู่ให้ยัง ป้าเมื่อคืนไปโทรหาป้า
ว่าอย่างไร
อันบอกเพื่อนเด้อ
เออ
ป้าป้าว่าสิเข้าไปนอนอยู่ตรงหน้าเด้อว่าซั่นแต่ว่าข่อยสิเละขับรถฮอดบ่ฮอดก็แล้วแต่ ขับรถบ่ฮอดข่อย
บ่
ข่อยขับมอเตอร์ไซค์เบิดมือ
บ่
เออ
โอ้
ไว้นั่นถ้าถ้า เออมาตัวมื้ออื่นเท่าอันเฮาสิไปอันกรุงเทพอยู่ว่าซั่นวะ
อ่าอ่า
เอาก็เลยว่าโอ้บ่ทันดอกซั่นวะ
โอ้ เออกับขับมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวบ่สิ
ข่อยข่อย ข่อยขับโอ้ขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลาะพูนขึ้น้
โอ
สี่ร้อยไปกลับไปเป็นพันกิโลพุ่นจังวะ
ป้าสิเออ
เออ โอ้ย
กันเบิ่งอยู่กันว่าโอ้คือบ้านกันตอนสมัยนั้นเด้บ่โดนสุไปนะ
โอ้ยบ้านเจ้ากับบ้านนอกคือกันก็เจ้าว่าละบ่มันตอนนั้นน่ะตอนนี้ก็คือกัน
บ่ตอนนั้นตอนนั้นตอนตอนกันยังน้อยคือแท้
เออ อืม
กันเบิ่งอยู่ว่าโอ้เพิ่นเลย
ข่อยไปติดน้ำท่วมอยู่วังเวียง สามสี่มื้อน้ำท่วม
บ่
เจ้าบ่เบิ่งคลิปบ่ให้บ่บ่เบิ่งคลิปได้เลยเนาะ
เออ บ่ กันเบิ่งอยู่กันเบิ่งกันไปเห็นภาพ
โอ้ไม่ใหญ่อันนี้
ดูอยู่เด้งมาอยู่
ประโยคสาว
เจ้าเคยเป็นเด็กน้อยครับ
กันเห็นประโยคสาวฮะ
เจ้าเคยเป็นเด็กน้อยครับ
เคยเป็นเด็กน้อยกับอ้าคือบ้านกัน
เอาเคยอยู่บ่แม่
ย่าดูคลิปอยู่นั่งอยู่ร้านกาแฟแอบแอบถ่ายสาวลาวอยู่
เคยอยู่บ่ โอ้
เออ
แม่แม่แม่ครับบักลาพ่อเนยคุณเด้
บ่เออ
เออเฮ้ยคลิปนั้นเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นหมดเด้อนะ
แม่นบ่โอ้ โอ้โอ้โอ้ มาไปไหว้ปู่
เอาไปไหว้ปู่ป่ะโอ้
แม่นทางที่เพิ่นได้สาวลาวมา
หึ
ในการที่หน้าที่การงานกับ
เออ
เลยไฟอ้าวไฟอยู่ไส
ไฟน้ำข่อยก็มีอยู่ดอกข่อยคนมีไฟ
คนมีไฟ
เออ บ่เบิดแล้วไฟฮะ นี่แหละกับไหวข้างเทิงนี่แหละ แม่เอ้ย เออ ไหวข้างเทิงแหละแม่เอ้ย ก็จะไหวจักดอกไหว เจ็ดดอกนี่ล่ะ เจ็ด ผู้ใดผู้ใดผู้ใดบอกว่าไหวเก้าดอกเขาจะไหวเจ็ดดอก เออ เอา
มาเล่นลับลี่กันมาเลย
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
โอ้ย
้ เล่นมักดี้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคำถามแรกถามก่อน
ครับผมว่า
ไม่ไม่เจอกันหลายเดือนโสดอยู่ไหมครับ
โสดอยู่พี่
ต่างคนต่างยังโสด
โสดอยู่พี่ผมกำลังจะหาให้มันชนะพี่อยู่
โอ้ยเราตั้งเป้าหมายตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้ไม่มีใครไปถึงฝั่งฝันเลยนะฮะ
เออ ผมแบบว่าแบบไปหาแบบเช็คแบบแบบหาสาวๆในสต็อกเห็นไหมในคลิปเห็น
อ่า
ไปหาไกลถึงต่างประเทศ
นะ เออผม
เออเห็นไปหาใครถึงต่างประเทศ
ผมไปหาได้ประเทศไทยมันหาบ่ได้ในปีที่แล้วค่ะ ปีนี้ก็จะเอามันได้ตัวท้าทายกันไว้อยู่ไหม จะได้เสียทงหน้าให้ข่อยแท้ๆนะจ๊ะ เอาทงหน้าผูกแขนกันเลยครับงานนี้ครับพี่เสือ เดี๋ยวเอาทุ่งนาผูกแขนกันเนี่ย
โอเค
งานเนี้ย
ไปไหว้ปูก่อน
เอามาดูค่ะสอง
ไหวปูกัน
ใต้สูตรเพิ่นสองเพิ่นไผไผสิมานก็ไผอะ
อืม ไอ้ก็คุยกัน
ไปไหว้ไปไหว้
ไอ้เขาเรียกอะไรนะแบบว่า
อ่า ไผสิไม้ก็ไผละบัด
อันนู้นไม่ได้หรอก
ดวลกันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
อันนี้อาจจะได้
อืม
สาวสาวงามงามอวบอวบ
เขาไปไหนกันนะฮะ
ขอปู่
ว่าเขายกไปซะ
อะไร
ว่ายันเขายกปูไปให้เสือเฝ้าหน้า
เฝ้า
เออสวสิไปซื้อของ
โอ้ยไปยกเมื่อยอีหลีแล้วผมจะอยู่ผมมีคนอยู่เนาะ
อ่ายันเขายกไปยันเพราะว่าเขาใหญ่กว่าปู
เจ้า เจ้ายกได้เจ้าก็ยกแม่
ไปยกเมื่อทนเลย
อืม
เอาป้าบ่บอกจะมาเคยมาใหญ่
บอกแล้ว
บอก
ป้าบอกอยู่กันปะเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานโทรหาเล่าอยู่นะ
อืม อืมอืม
บอก
ตอนแรกว่าติว
แต่นี่บ่ก็บ่ไปใส่บ่ไปใส่กระทาถ่ายคลิปนี่
ตอนแรก ตอนแรกว่าสิมานอน ตอนแรกว่าสิมานอนนี่แหละก็เลยบอกแล้วว่าอัน แต่ว่าข่อยสิขับรถหอดบ่บ่ข่อยเมื่อย เพราะว่าขับกลับเข้ามามัน เที่ยวสุดท้ายเนาะขามเรือเที่ยวสุดท้าย
อืม อื
หกโมง
เออ
ม
กว่า
บ่
ข่อยขับบ่ฮอดยังว่า
แต่เบิ่งคลิป อืมแต่เบิ่งคลิปโตแล้วก็โอ้มันจะบ้านกันจะมาบ้านกันแบบนี้ละแต่เก่า
อืม
ขับบ่ฮอดนอนสกลพุ่นละ
อืม อืม
โอ้เมื่อยเนาะเฮ้ย
อืม
ว่าแต่เฮาไปขี่ไปกกอกมันก็ยังสองสามชั่วโมงเนาะ
อืมนี่ใกล้กว่าอีก
แบบ แล้วทีนี้ก่อนที่จะไปไอ้นี่ไง
อืม
ก่อนที่จะไป ก่อนที่จะกลับมาเนี่ย ไปถ่ายคลิปพูดเมืองมหาไส้ขี่มอไซค์ไปแบบ
บ่
ทางแบบสุดยอดครับผม
อืม
มันค่อนข้างยังกันดารอยู่อย่างนี้ป่ะ
เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่อันนั้นบอก
เป็นสิ่งที่
มันยัง
หาบอก
หาดูยาก
อ๋อเหมือนอีสานสมัยก่อนนี้ไหม
ไม่แต่เส้นทางนั้นอ่ะมันเป็นเส้นทางอันนี้เส้นทางไปเวียดนาม
อ๋อ
รถบรรทุกมันก็เยอะด้วย
อืม
แล้วทีนี้ทางมันก็เลยเป็นมันก็มีช่วงเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ
อ๋อ
แล้วทีนี้มันเป็นเส้นทางผ่านไปเวียดนามไง
อืม
เออแล้วรถบรรทุกเยอะแล้วก็ โอ้ขับรถกันแบบ ซิกแซกซิกแซก
แล้วเราสามารถข้ามไปเวียดนามต่อเลยได้ไหม
ได้ครับ
ได้อีก
ได้ แต่นี่ผมไปอยู่ประมาณ
อืม
รอบนี้ไปสิบห้าวันเนาะ ก็ขับรถมอไซค์อยู่ประมาณพันกว่าโล
อืม
พันกว่ากิโล
โอ้
ขย้อนพุงยุบ
จาก จากไอจาก
มันชอบสมพ่อยังพุ่งยังยุบเนาะ
จากคำม่วนนะ จาก จากแขวงคำม่วนไป
หามือ
อ่า บริพุ
ตื่นเบิด
บักมืดมืด
นเอ่ออะไรนะไปเนี่ยไป
บริพุนไซเหรอ
เอ่อบริพุนไซแล้วก็ขึ้นไปเวียงจันทร์
บัก
อืม
ไปเมืองเฟืองไปโพนโฮง
มืด แบตเตอรี่กูเฮงเบิด
เออไปโพนโฮงแล้วก็ไปวังเวียงนู่นนะแล้วตอนแรกว่าจะอ้อมนะว่าจะให้มันอ้อมลาวเลย
อืม อืม
เออแต่ทีเนี้ยฝนตก ถนนขาดน้ำท่วมื
อ ม
ต้องกลับทางเดิม
อ๋อต้องย้อนมาทางเดิม
เออ
อืม
ก็เลยแวะมาก็เมื่อคืนนี้ข้ามมาก็ตอนแรกว่าจะมานอนที่นี่แหละ
อืม
ขับรถไม่ไหว
ครับ
เมื่อกี้ก็ไปอันพอดีไปเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศมา
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศมาเนาะ
อืม
เออบัดนี้เงินเบิดค่าน้ำมัน
เออเออ
อืมก็เลย
ก็เลยไปขอหลวงพี่
อุ้ยบ่แม่น
จะเอาซาร่าไปเขาไฟแนนซ์
เจ้าอาวาส
เพิ่นเจ้าอาวาส
ที่ว่า อยากเออ
ต้องต้องเปลี่ยนตำแหน่งเรียกใหม่แล้วนะ
เออ อ๋อต้องเรียกต้องเรียกว่าไอ้รักษาการเจ้าอาวาส
ผู้ผู้รักษาการเอ
อ่า
อ
เออไปขอรักษาการเจ้าอาวาสเพิ่นน่ะนะเสียเอาซาร่าเขาไฟแนนซ์
อ่า อ่า
เออ
น้ำมันรถเบิด
เออ
เงินกับเบิด
อืม
โอ้ยน้ำร้อนๆแล้วเจ้าอาวาสอ่ะ
เราเราร้อนร้อน
เออเฝ้าย่างไปตีกลองเลยยังวะ
แล้วเราจำตั้งแต่มือแรกเรา
อ่า
เราจำแต่เข้าไปแล้วบ่
เราจำตั้งแต่มือแรกเรา
เอาก็เลยบ่ได้มีศาลาให้เจ้า
อ๋อแล้วจำตอนที่แรกหรอบ่
เออจำวัด
เอาตายขย้อนแมนบ่ให้เฮาหรอแม่เมื่อกี้นี่ไหมโอ้เพิ่นบ่ปากเนาะ
จำวัดตั้งแต่ไปไปแต่มือแรกพุ่นน่ะ
ครบไปบัดนี้แปดนาที
โอเคครบ
บ่ครบผู้เดียวก็ซ้ำเพิ่นเถอะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เราก็จะตามถ่ายคุณไปจนถึงแปดนี่แหละ
โอเคนะครับผมเนาะก็มาพูดคุยกับอ่าแม่ใหญ่เอียงก่อนเล่าซื้อเอียงวะ
บ่รู้แล้ว
เอฟ ซี
ไปไปพ่อสามเดือนกันหลงซื้อกันแล้ว
เล่าซื้อ